ในอุเทศว่ามีปกติประพฤติธรรมอันสมควรในธรรมทั้งหลายเป็นนิจ พิจารณาเห็นโทษในภพทั้งหลาย พึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้น คำว่าไม่ละการหลีกเร้นและฌาน ความว่าพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ชอบการหลีกเร้น ยินดีในการหลีกเร้น ประกอบความสงบจิต ณภายในเนืองเนือง ไม่ห่างจากฌาน ไม่ละฌาน คือประกอบ ประกอบทั่ว ประกอบพร้อม มันประกอบ มันประกอบพร้อม เพื่อความเกิดขึ้นแห่งปฐมฌานที่ยังไม่เกิดขึ้น เพื่อความเกิดขึ้นแห่งทุติยฌานที่ยังไม่เกิดขึ้น เพื่อความเกิดขึ้นแห่งตติยฌานที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือเพื่อความเกิดขึ้นแห่งจตุตถฌานที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าจึงชื่อว่าไม่ละฌานด้วยอาการอย่างนี้